สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธิติตาเย็บสุวรรณเลขที่ ยี่สิบสาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐการทองนวลเลขที่ ยี่สิบสี่
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนปากพนัง วันนี้พวกเราจะมาทำการสอนเรื่องเส้นขนาน ของคุณครูภัคพิสาแทนศิลป์หมวดสาระคณิตศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ต่อจากนี้นะคะ เราจะมาสอนเรื่องเส้นขนานกันค่ะ เส้นขนานคือเส้นตรงคู่ใด ๆ ซึ่งอยู่ห่างกันเป็นระยะเท่ากันโดยตลอด บทนิยามของเส้นขนานนะคะ คือ เส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นไม่ตัดกันค่ะ เส้นขนานนะคะมีทั้งหมดสี่แบบ คือ เส้นขนานและมุมภายใน เส้นขนานและมุมแย้ง เส้นขนานและมุมภายในกับมุมภายนอก และสี่เล่นเส้นขนานและรูปสามเหลี่ยมค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นรูปของเส้นขนาน เป็นเส้นขนาน เอ บี และ ซี ดี ใช่ไหม พี คิว ก็จะเป็นเส้นตัดเนาะ ส่วนมุมภายในบนข้างเดียวกันก็คือมุมเจ็ดจะเท่ากับมุมสี่ มุมแปดจะเท่ากับมุมสาม ส่วนมุมภายนอกบนข้างเดียวกันของเส้นตัดก็คือมุมหกจะเท่ากับมุมหนึ่งและมุมห้าจะเท่ากับมุมสอง มุมแย้งก็คือมุมเจ็ดเท่ากับมุมสาม มุมแปดเท่ากับมุมสี่นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างโจทย์กันเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาดูตัวอย่างโจทย์ที่หนึ่งกันเลยเนาะ ก็คือกำหนดเส้นตรง เอ บี ขนานกับ ซี ดี และมี พี คิว ตัดเส้นคู่ขนานดังรูป แล้วขนาดของมุม A เป็นกี่องศา เขาต้องการให้เราหามุม A เรามาดูวิธีคิดกันเลยค่ะ ก็คือ สิบสอง เอ บวกกับ หก เอ จะเข้าจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบแปด เอ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา A เดียวก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย สิบแปด ก็จะเท่ากับ สิบ องศา ดังนั้น A ก็จะเท่ากับ สิบ องศา ข้อต่อไปนะคะก็คือโจทย์บอกว่ากำหนดเส้นตรง เอ บี ขนานกับ ซี ดี และมี อี เอฟ ตัดเส้นคู่ขนานดังรูป แล้วขนาดของ เอ อี เอฟ เป็นกี่องศา เขาต้องการให้เราหาว่า เอ อี เอฟ เป็นกี่องศา ดังนั้นเราไปดูวิธีคิดกันเลยเนาะ ก็คิด เอ อี เอฟ บวก เจ็ดสิบห้า องศา ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เอ อี เอฟ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เจ็ดสิบห้า จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า ตรวจสอบก็คือเอา หนึ่งร้อยห้า ไปบวกกับ เจ็ดสิบห้า มันก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือเขาบอกว่าขนาดของมุม x จากรูปที่กำหนดให้เป็นกี่องศา เขาต้องการให้เราหา x ใช่ไหม คือ x กับ สี่สิบห้า ตรงนี้ ไปดูวิธีคิดกัน เขาเอา x บวก สี่สิบห้า จะเท่ากับ แปดสิบ เห็นไหมคะ คือ x บวกกับ สี่สิบห้า จะได้เป็น แปดสิบ ตรงนั้น x เท่ากับ แปดสิบ ลบ สี่สิบห้า ก็คือย้ายข้างสมการแล้วนะ ดังนั้น x เดียวก็จะเท่ากับ สามสิบห้า องศา เห็นไหมคะ ค่ะ ข้อที่สี่ก็คือกำหนดให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับ ซี ดี จงหาขนาดของมุม x หาขนาดของมุม x ก็คือให้เราเอา x บวก แปดสิบสอง บวก เจ็ดสิบเจ็ด ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มาดูวิธีคิดกัน ก็คือเรา x บวกกับ แปดสิบสอง บวกกับ เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือเป็นโจทย์ที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา x เดียวก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ก็คือ เอ่อ แปดสิบสอง บวก เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็จะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด พอลบแล้วจะได้ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้น x ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ โอเค โจทย์ข้อสุดท้ายก็คือเหมือนโจทย์โจทย์ข้อแรกก็คือกำหนดให้ เอ บี ขนานกับ ซี ดี จงหามุมของ x ใช่ไหม ก็คือวิธีคิดก็คือเราเอา x มาบวก ยี่สิบ จะเท่ากับ แปดสิบ เห็นไหมคะ x บวก ยี่สิบ มันก็จะเท่ากับ แปดสิบ ดังนั้น x ก็จะเท่ากับ หกสิบ เพราะเราเอา แปดสิบ ไปลบกับ ยี่สิบ ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะ
널 찾아가야 돼. 찾아가야 돼. 지금 울면 너 볼지 모르니까.